มาแล้วนะครับผมตามคำเรียกร้องเลยกับเจ้าตัว Honda CB 650F โฉม LED นะครับ คันนี้ของแต่งจัดเต็มหลายรายการกันเลย สวัสดีครับ ผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama2ครับพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตเอาใจสาวกสาย Honda กันนิดนึงจะพามาชมกับรถ 4 สูบเรียงเสียงหวานคลาส 650 cc นะครับกับเจ้าตัวนี้เลย Honda CB 650F นะครับเจ้าตัวนี้นะครับรถจดทะเบียนปี 2017 ครับโฉมไฟหน้า LED ฝาเครื่องทองนะครับของแต่งนี่มาหลากหลายรายการกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเช่นในส่วนของตัวท่อไทเทเนียมนะครับเบาะแต่งนะครับครอบถัง full คาร์บอนนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่ของแต่งให้มาจัดเต็มน่าดูเลยรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเต็มกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเรานะครับฝากกด subscribe กดแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยพร้อมแล้วไปดูรีวิวตัวรถเต็มๆกันดีกว่าครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปดูรีวิวตัวรถแบบเต็มๆนะครับทางร้านนะครับต้องขออนุญาตแจ้งราคาก่อนเลยเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้ตัดสินใจเลือกซื้อเจ้าตัว Honda CB 650F คันนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda CB 650F ปี 2017 คันนี้นะครับเปิดขายในราคาเพียงแค่ 169,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นเองตารางการผ่อนนะครับตัวนี้ 48 เดือนงวดละ 4,637 บาทครับในส่วนของ 60 เดือนนะครับ 4,000 กับอีก 66 บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะครับลด 50% นะครับเหลือเพียง 6,000 บาทจบทุกขั้นตอนนะครับ โอเคนะครับผมก็ฟังราคากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลายๆท่านคงพร้อมที่จะดูรีวิวตัวรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถใกล้ๆกันเลยดีกว่าขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนเลยขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาไม่เยอะนะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 25,000 กิโลครับตัวนี้เครื่องยนต์สดมากๆระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่งกันบ้างดีกว่าว่าของแต่งที่ให้มาคันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นในส่วนตัวแฮนด์ก่อนเลยตัวนี้นะครับเป็นแฮนด์แต่งนะครับผมไทเทเนียมนะครับผ้าแฮนด์ขี่นะครับเป็นแฮนด์ต่ำนะครับขับง่ายขับสบายไม่ว่าใช้ในเมืองหรือออกต่างจังหวัดตัวนี้ขับง่ายไม่ปวดหลังแน่นอนนอกจากในส่วนตัวแฮนด์แต่งครับยังมาพร้อมกับตัวฝาประกบตุ๊กตาแฮนด์ตัวนี้เป็นงาน CNC นะครับผมสีทองตัดกับสีน้ำเงินหล่อๆเข้ากับตัวรถเข้ากับตัวแฮนด์นะครับกระจกปลายแฮนด์แต่งครับตัวนี้งาน CNC เช่นกันสามารถปรับได้นะครับตัวนี้มองเห็นชัดเจนไล่มาดูในส่วนของตัวก้านเบรกและก้านคลัตช์บ้างดีกว่าครับตัวนี้ก้านเบรกก้านคลัตช์ของ Racing Power นะครับตัวนี้ความพิเศษของมันสามารถปรับตั้งระดับได้ถึง 6 ระดับนะครับรวมถึงตัวนี้นะครับสามารถปรับสั้นและยาวได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยไล่มาดูในส่วนตัวด้านหน้าบ้างครับผมตัวนี้นะครับชิวหน้าแต่งทรงหัวใจนะครับสีดำ smoke นะครับมาพร้อมกับขายึดชิวตรงรุ่นครับไฟเลี้ยวแต่งแบบ LED นะครับทรง RZM ครับตัวนี้สว่างสดใสกลางคืนมองเห็นชัดเจนแน่นอน ไล่ลงมากันบ้างนะครับผมในส่วนตัว balance โช้คครับตัวนี้ติดตั้ง balance โช้คเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อให้โช้คหน้าทั้งสองฝั่งยุบตัวลงพร้อมๆกันให้ตัวรถขี่ smooth มากขึ้นนะครับไล่มาดูในส่วนตัวถังกันบ้างดีกว่าครับอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปเลยว่าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับครอบถังแบบ full นะครับตัวนี้เป็นของ Massimo ครับวัสดุงาน ABS นะครับแข็งแรงนะครับกันรอยใช้งานได้ดีมากๆตัวนี้ลายคาร์บอนฟิล์มลอยน้ำครับ full ทั้งบนนะครับครอบเรียกว่าครอบทั้งใบเลยนะครับส่วนด้านข้างตัวนี้นะครับมาพร้อมกับยางกันลื่นนะครับและกันรอยถังด้านข้างตัวนี้ตรงรุ่นเช่นกันนะครับ มาดูในส่วนของตัวเบาะกันบ้างดีกว่าครับตัวนี้นะครับสังเกตดูว่ารถจะดูโฉบเฉี่ยวนิดนึงนะครับเนื่องจากเบาะตัวนี้เปลี่ยนเป็นเบาะสปอร์ตนะครับ2ตอนนะครับตัวนี้มาหล่อๆครับหนังกลับด้ายแดงตัดกับลายคาร์บอนดูดีกว่าเดิมเยอะนะครับจากเบาะเดิมที่เป็นเบาะเดี่ยวตอนเดียวยาวๆนะครับตัวนี้แต่งมาเรียบร้อยแล้วมาดูในส่วนของตัวด้านหลังครับในส่วนของท้ายสั้นแต่งนะครับรวมถึงไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่งนะครับแบบมีไฟเลี้ยวในตัวเป็นระบบ LED ครับท้ายสั้นพับได้ของนกฮูกนะครับตัวนี้ ไล่ลงมาอีกนิดนึงครับในส่วนตัวครอบแคร้งเครื่องนะครับและกันรอยแคร้งเครื่องตัวนี้เป็นลายคาร์บอนงาน ABS เช่นเดียวกับตัวถังนะครับเป็นแบรนด์เดียวกันนั่นคือ Massimo ครับตัวนี้มาหล่อๆเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวท่อของตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับเจ้า CB650F คันนี้นะครับมาพร้อมกับท่อไทเทเนียมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Slip On รวมถึงปลายท่อนะครับตัวนี้เป็นไทเทเนียมแท้ทั้งเส้นเสียงนี่บอกได้เลยว่าดุดุโหดๆนะครับนอกจากตัวท่อไทเทเนียมนะครับความพิเศษตัวนี้ยังติดตั้งเพิ่มเข้ามาครับในส่วนของตัวพักเท้าด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นงาน CNC แต่งตรงรุ่นนะครับของ RSV Racing นะครับสังเกตดูว่าเป็นตรงรุ่นนะครับหูยึดจะตรงทุกจุดไม่มีแปลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบไฟที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามาด้านหน้ากันนิดนึงดีกว่าครับผมขออนุญาตเปิดสวิตช์นิดนึงนะครับผมในส่วนของระบบไฟด้านหน้าที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามานะครับจะยึดอยู่กับตัวกาดหม้อน้ำนะครับเป็นระบบไฟ daylight ตัวนี้มาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมที่อยู่ที่ตัวแฮนด์ด้านบนนะครับ โอเคนะครับผมก็ดูองค์ประกอบของรถไปเรียบร้อยนะครับของแต่งเลขไมล์ต่างๆเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมฟังเสียงท่อและ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถด้านนอกกันดีกว่าครับโอเคครับมาด้านนอกกันแล้วนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าพร้อม test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันบ้างดีกว่าอันดับแรกเลยขออนุญาตสตาร์ทรถกันก่อนเลยดีกว่าครับ โอเคครับเดี๋ยวเราวนดูรอบคันกันดีกว่านะครับผม ตัวนี้นะครับระบบไฟติดครบทุกจุดไฟ daylight ติดตามที่แจ้งเลยนะครับมาหล่อๆอลังการมากๆนะครับ ไฟเลี้ยว LED ติดครบหน้าหลัง4ดวงนะครับ ตัวรถสีเดิมสวยไร้ตำหนิครับครอบถังมาเงาๆนะครับ กันรอยกันเครื่องก็เงาเช่นกัน เครื่องเดินนิ่งๆครับท่อเสียงโหดนะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลนะครับ บอกเลยว่าลั่นมากๆครับโหดเลย เบาะแต่งทรงสปอร์ตนะครับไม่มีขาดครับ ไฟท้ายหลังแบบ LED นะครับตัวนี้ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยเช่นกัน ยางหน้าหลังยังใช้ได้อีกยาวนะครับโซ่เตอร์เหลือนะครับ ตัวรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย เดี๋ยวฟังเสียงแตรกันนิดนึงดีกว่าครับ โอเคนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟสูงนะครับตัวนี้เป็นไฟปิดเปิดไฟ daylight ด้านหน้านะครับ กระจกปลายแฮนด์แต่งปรับตั้งได้การเบรกการคลัตช์ตัวนี้ปรับได้นะครับ balance โช้คมาหล่อๆครับ ยางหน้านะครับตัวนี้ ใช้ได้ยาวเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูหน้าปัดเรือนไมล์กันใกล้ๆบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวดูรอบการทำงานของเครื่องนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับ ตัวนี้หน้าไมล์บอกรอบการทำงานปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์ครับ
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda CB 650F ปี 2017 คันนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนสามารถกดดูด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ